รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเตรียมอัดโปรโมชั่นนะคะเน้นรถไฟฟ้ารถเมล์และค่าทางด่วนเพื่อช่วยบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงคมนาคมช่วงระยะเวลา สี่ เดือนนะคะนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าจะให้ความสำคัญกับการบรรเทาค่าครองชีพผู้ใช้รถไฟฟ้ารถเมล์และดูแลค่าทางด่วนซึ่งจะต่ออายุมาตรการรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง ยี่สิบ บาทตลอดสายหรือจะปรับเป็นค่ารถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดวันนั้นขอให้รออีกอึดใจเดียวรอนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนยืนยันนะคะว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไทยพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะทำจะไม่คิดว่าเป็นนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่จะคำนึงถึงสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทยสามารถช่วยบรรเทาค่าครองชีพได้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ